แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาเล็งประเด็นตรงที่ว่าคนที่คุณเอามาเล่นเนี่ยคือประชาชน นะครับคือประชาชนนะครับจะผิดหรือจะถูกคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้ทางไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจี้ลุงพลรู้สึกว่าที่ลุงพลมาขอให้ทนายตั้มช่วยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่แบบกังวลในเรื่องคดีด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมบอกตรงๆนะพูดกันแบบตรงๆนะไอสัตว์ถ้าเป็นคนพ่อคนแม่มึงก็ต้องกังวลไอสัตว์คนไม่ได้ทำอ่ะนะครับแล้วมึงก็คิดบอกว่าชี้ทางว่าเขาจะต้องเป็นฆาตกรไปเจอหลักฐานคนนี้เพราะแบมคนนั้นกูถามหน่อยเป็นคนพ่อคนแม่มึงอ่ะรับรองได้ไอสัตว์หลอนนอนไม่หลับนี่เรื่องจริงเลยอุ้ยปากไม่ดีปากเสีย พูดไม่เพราะ <laughs> เอาตลกซะหน่อยนึงเดี๋ยวไม่ฮา <laughs> อ้าวไม่ได้เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดฮะ นี่ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถามนะครับคิดถึงนะครับคำว่ามนุษยธรรมนิดหนึ่งนะ นะครับพี่พุทธนะพี่พุทธนะ <laughs> เข้าใจนะไม่ใช่ถามโอ้โหมึงถามยังไงเหี้ยเขาเป็นฆาตกรเลย เอาไว้คนพ่อคนแม่มึงเป็นมั่งเหอะให้มันอยู่ตรงปมนี้มั่งเหอะไอสัตว์จะได้รู้นะครับว่ามึงจะกังวลไหมมึงไม่ได้ทำไอสัตว์แต่มึงโดนชี้อ่ะสังคมชี้อ่ะนะครับเอาไว้ให้มึงโดนบ้างแล้วมึงจะได้รู้ไอสัตว์กูรับรองได้มึงหลอนน่ะกูบอกได้แค่นี้ <laughs> จริงนะ นะครับไอชิบหายคนไม่ได้ทำอ่ะนะครับแล้วมึงไปชี้ทางอย่างนั้นเราได้หลักฐานมาใหม่นะครับไอสัตว์กูจะหลอนไม่ใช่หลอนเพราะว่ากลัวคดีนะครับกูหลอนเพราะพวกมึงนี่แหละกูหลอนเพราะพวกมึงนี่แหละไอชิบหายพูดไปทางนั้นทีพูดไปทางนี้ที กูไม่รู้จะฟังใครแล้วทีหลังมึงก็ปรึกษากันหน่อยเนาะปรึกษากันหน่อยนะครับว่ามึงจะใครจะเป็นคนพูดนะครับไม่ใช่คุณจิตดีเอาอันนั้นขึ้นมาหน่อยสิคุณจิตดีนะครับไอสัตว์จิตดีบอกไอสัตว์ให้กูพูดบ้างเถอะให้กูพูดบ้างเถอะ <laughs> ทุกวันนี้ ถ้าสังคมไม่ชี้นำนะครับจิตดีไม่ได้พูดหรอกนะครับ <laughs> คุณพูดหมด <laughs> นะครับรู้ทุกเรื่องอ่ะนะครับวิเคราะห์ทุกเรื่องนะครับรู้ยันมดมีเมนนะครับนี่ครับอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ฟังคนอื่นเขาเล่ามาอีกทีนึงนะไม่ได้เรียนมานะฟังเขาเล่ามานะครับผมถึงบอกนะชิบหายมาเยอะแล้วนะครับฟังคนนู้นเล่าคนนี้เล่าอ่ะนะครับเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์น่ะนะครับเนี่ยชิบหายมาเยอะแล้ว <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ผมฟังแล้วคือผมดูข่าวทุกวันนี้ผมตลกนะตลกใครด้วยตลกคุณพุทธนะครับมโนได้ทุกเรื่องนะครับมโนได้ทุกเรื่องนะครับพอไปฟังชาวบ้านมาอ่ะนะครับชาวบ้านอ่ะนักข่าวลองดูนะดูนะว่ามันกี่ทอดนะครับทุกท่านฟังแล้วคิดตามผมนะ นะครับ พ่อแบมนะครับพ่อแบมให้สัมภาษณ์นะ <laughs> ฟังผมนะจะตลกนะอย่าเพิ่งขำนะพ่อ แบมเล่าให้นักข่าวฮะ นักข่าวนะนี่คือนักข่าวอิสระนะเล่าให้นักข่าวฟัง นะครับเนี่ยนักข่าวก็เอาส่งไปที่ช่องนะครับส่งไปที่ส่วนกลาง <laughs> นะครับได้เงินแล้วเสร็จแล้วจบแล้ว